ไม่ว่าคุณจะเกิดมาแบบไหนนะคะชีวิตของคุณคุณเลือกที่จะมีเลือกที่จะเป็นได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องการเลย คุณมีเรื่องเล่าให้ฟังค่ะนี่เป็นเรื่องจริงด้วยนะคะที่นักข่าวเขาเขาตามติดนะเนาะแล้วก็นำมาเสนอนะคะมีพี่น้องสองคนเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนแล้วก็อยู่ในกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นลักเล็กขโมยน้อยนะคะเป็นกลุ่มของมิจฉาชีพแล้วยี่สิบปีผ่านไปปรากฏว่าเส้นทางของพี่น้องสองคนนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคนพี่อยู่ในคุกค่ะติดคุกอยู่นะคะในขณะที่คนน้องเป็นมหาเศรษฐีมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขมีชีวิตครอบครัวที่ดีและสถานการณ์การเงินนั้นดีมากนักข่าวถามพี่น้องสองคนนี้นะคะว่าทำไมหนทางชีวิตเขาถึงแตกต่างกันคำตอบได้แบบนี้ค่ะคนพี่ตอบว่าเขาจะทำอะไรได้อะก็ในเมื่อเขาเกิดมาจนสภาพแวดล้อมเขามีแต่แบบเนี้ยให้เห็นเขาจะเลือกอะไรได้จะทำอะไรได้ยังไงชีวิตเขามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนี่คือเขารู้อยู่แล้วมันต้องเป็นแบบนี้ในขณะที่นักข่าวไปถามคนน้องถามว่าทำไมชีวิตเขาถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ทำไมชีวิตเขาดีแบบนี้คนน้องตอบว่าไงรู้ไหมคะเขาตอบว่าก็เขาจะทำยังไงได้ล่ะก็ในเมื่อเขาเกิดมาจนก็ในเมื่อเขาอยู่ในสถานที่อยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ดีเลยสังคมที่มันไม่ดีเลยมันมีทางเดียวที่ชีวิตเขาจะดีขึ้นและจะมีความสุขขึ้นและจะสำเร็จนั่นคือเขาต้องเลือกทางใหม่เขาต้องเลือกสิ่งใหม่ให้กับชีวิตของตัวเองค่ะเลือกสิ่งที่ไม่ใช่เลือกสิ่งที่ไม่ชอบคุณเห็นไหมคะว่าสถานการณ์เดียวกันเลยค่ะแต่เลือกต่างกันและที่สำคัญให้ความหมายของสถานการณ์นั้นแตกต่างกันค่ะวันนี้ครูเอว่าไม่อยากให้คลิปนี้แค่ผ่านไปนะคะอยากให้คุณฟังแล้วก็ตั้งสติให้ดีว่าวันนี้คุณน่ะอยู่ในสถานการณ์ไหนและคุณกำลังให้ความหมายสถานการณ์นั้นน่ะว่ายังไงให้ความหมายแบบให้คุณมีพลังไปต่อได้หรือให้ความหมายแบบที่คุณจะจมดิ่งจมปลักอยู่ที่เดิมหรือแม้แต่ถอยหลังกลับไปที่มันย่ำแย่กว่าเดิมอยู่ที่คุณเลือกค่ะรักพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็ปรารถนาจะให้ทุกคนสำเร็จมีความสุขอย่างที่คุณคู่ควรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ